คุณคงรู้จักรถถังยุทโธปกรณ์สำคัญที่มีการพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องจนทำให้มีออกมามากมายหลากหลายรูปแบบและในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับ 10 รถถังแปลกๆที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 รถถังสะพาน นี่คือรถถังที่ทางฝรั่งเศสทดลองสร้างขึ้นมาในช่วงเวลาของสงครามโลกครั้งที่ 1 และถ้าเราสังเกตดีๆก็จะพบว่ามันไม่มีเกราะป้องกันเลยแต่โดดเด่นด้วยโครงสร้างเหล็กขนาดใหญ่คล้ายสะพานที่มันล้อมรอบที่นั่งคนขับโดยวัตถุประสงค์ของมันนั้นมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ทับแนวลวดหนามหรือไม่ก็แนวหนามแหลมคมของข้าศึกและเอาไว้ใช้ในการข้ามเส้นทางที่เป็นร่องลึกที่รถถังธรรมดาหรือยานพาหนะอื่นๆไม่สามารถข้ามไปได้ภายในมีการติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 80 แรงม้าซึ่งสามารถทำความเร็วได้เพียง 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้เมื่อฝรั่งเศสพิจารณาตัวต้นแบบนี้พวกเขาก็สรุปออกมาว่ามันเปราะบางเกินไปเคลื่อนที่ได้ช้าเกินไปและประโยชน์ที่ได้รับในสงครามนี้มันได้ไม่คุ้มเสียพวกเขาจึงทำการยกเลิกโครงการนี้แล้วเอาทรัพยากรที่พวกเขามีไปทำอย่างอื่นแทน อันดับที่ 9 รถถังบินได้ รถถังบินได้รุ่นนี้มีชื่อว่า Antonov A40 มันคือรถถังต้นแบบของสหภาพโซเวียตที่สร้างขึ้นมาในปี 1941 ถึงปี 1942 โดยการเอารถถังสอดแนม T60 มาดัดแปลงเข้ากับเครื่องร่อนขนาดใหญ่แต่ด้วยความที่มันบินด้วยตัวเองไม่ได้จึงจำเป็นจะต้องมีเครื่องบินลากมันด้วยความเร็ว 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจึงจะสามารถพามันลอยขึ้นสูงบนท้องฟ้าได้ซึ่งในการทดลองนั้นมันทำได้อย่างยากลำบากเนื่องจากตัวรถถังมีน้ำหนักมากเกินไปทำให้ไม่สามารถทำความเร็วได้ตามที่ต้องการจากนั้นจึงได้มีการถอดชิ้นส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนเกราะบางชิ้นเอาอาวุธยุทโธปกรณ์บางส่วนออกถอดไฟหน้าใส่กระสุนให้น้อยลงและใส่เชื้อเพลิงให้น้อยลงเช่นเดียวกันจนทำให้สามารถลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าได้จริงแต่ถึงอย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วโครงการนี้ก็ถูกยกเลิกไปทำได้เพียงแค่การทดลองบินและไม่เคยเข้าสู่สนามรบจริงเลยแม้แต่ครั้งเดียว อันดับที่ 8 รถถังตู้คอนเทนเนอร์ นี่เป็นผลงานการออกแบบของนักวิทยาศาสตร์สหภาพโซเวียตที่เกิดขึ้นในช่วงปี 1911 ถึงปี 1915 มันมีจุดเด่นจากการเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับตู้คอนเทนเนอร์ออกแบบมาเพื่อเพิ่มการป้องกันสูงสุดโดยเฉพาะซึ่งนอกจากจะมีเกราะที่หนามากๆแล้วตัวรถถังยังสามารถลดระดับให้เกราะสี่เหลี่ยมนั้นสามารถแนบติดกับพื้นดินได้และยังสามารถดึงปืนใหญ่เข้ามาเก็บข้างในได้ด้วยเช่นกันจนทำให้มันมีลักษณะเหมือนกับตู้คอนเทนเนอร์ที่วางอยู่บนพื้นเฉยๆซึ่งเป็นการเข้าสู่โหมดป้องกันตัวเองอย่างสมบูรณ์จากนั้นเมื่อข้าศึกกระหน่ำยิงเข้ามาก็จะฝากความหวังไว้ที่เกราะที่หนามากๆของมันและเช่นเคยไอเดียที่ว่านี้ก็ไม่ถึงขั้นที่จะผลิตออกมาใช้งานจริงในสนามรบ อันดับที่ 7 รถถังตั๊กแตน นี่คือรถถังต้นแบบของอังกฤษที่ถูกพัฒนาขึ้นมาในปี 1943 ซึ่งจากลักษณะภายนอกก็จะเห็นได้ว่ามันมีรูปร่างคล้ายกับตั๊กแตน มันไม่มีปืนใหญ่หรือเกราะหนักๆเหมือนกับรถถังชนิดอื่น แต่ด้วยความที่มันมีขนาดเล็กกว่า จึงสามารถทดแทนได้ด้วยความคล่องตัว สามารถเคลื่อนที่ข้ามสิ่งกีดขวางได้ดีกว่า และลำตัวของมันนั้นสามารถปรับให้สูงขึ้นหรือต่ำลงได้ จึงเหมาะสมแก่การยิงข้ามกำแพง แต่ทว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นได้เพียงแค่ตัวต้นแบบที่มีการผลิตออกมาเพียงแค่ไม่กี่คันเท่านั้น เนื่องจากมันติดข้อจำกัดหลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่น มันสามารถจุคนได้เพียงแค่คนเดียว และการบังคับรถถังที่ว่านี้ผู้ควบคุมนั้นจะอยู่ในลักษณะของการนอนบังคับ อีกทั้งการควบคุมนั้นยุ่งยากและซับซ้อน จึงไม่เหมาะสมแก่การนำมาใช้งานจริง จากนั้นก็มีการพัฒนาเวอร์ชันใหม่ออกมาให้สามารถจุคนได้ 2 คน แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอและไม่สามารถรีดประสิทธิภาพสูงสุดออกมาได้จนทำให้โครงการนี้ต้องยกเลิกไป อันดับที่ 6 รถถัง 3 ล้อ มาดูรถถังในฟากฝั่งของสหรัฐอเมริกากันบ้าง และในข้อนี้ก็คือ Mine Explorer T10 หรือที่รู้จักกันในนามของ Tricycle Tank มันคือรถถังที่มีลักษณะเด่นจากล้อขนาดใหญ่คล้ายกับ 3 ล้อ โดยส่วนหน้านั้นจะเป็นการเอาล้อเหล็ก 2 ล้อมาประกบกัน ส่วนด้านหลังนั้นจะเป็นล้อลูกกลิ้ง 2 ล้อ โครงสร้างทั้งหมดนั้นทำมาจากเหล็กกล้าชั้นดี และมีความทนทานสูง และถ้าหากถามว่ารถถังแบบนี้สร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์อะไรคำตอบนั้นก็คือมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเคลียร์เส้นทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเส้นทางที่เต็มไปด้วยทุ่นระเบิด และด้วยความที่หน้าที่นี้ค่อนข้างอันตราย มันจึงเป็นรถถังแบบไร้คนขับ ซึ่งควบคุมจากรีโมทระยะไกลนั่นเอง อันดับที่ 5 กระบอกเก็บเสียง แม้ในข้อนี้จะไม่ใช่รถถังโดยตรง แต่มันคืออุปกรณ์เสริมของรถถังที่ดูแล้วแปลกตา และเราคิดว่ามันน่านำเสนอ และถึงแม้ว่าจะยังไม่ทราบชื่ออย่างเป็นทางการของมัน แต่ผู้คนในอินเทอร์เน็ตขนานนามมันว่า Tank Silencer หรือก็คือกระบอกเก็บเสียงของรถถัง ซึ่งภาพที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้ มันถูกถ่ายจากสนามปืนใหญ่ของประเทศเยอรมนี โดยในส่วนของการใช้งานนั้น จะต้องติดตั้งบนแท่นเพื่อทำมุม 30 องศา จากนั้นก็ให้รถถังทดสอบการยิงผ่านกระบอกเก็บเสียงอันนี้ โดยไม่มีการเชื่อมติดกันของกระบอกเก็บเสียงกับปืนของรถถังแต่อย่างใด เพราะถ้าหากทำเช่นนั้น มันจะทำให้ปืนของรถถังพังเสียหายได้ ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วมันสามารถลดเสียงที่เกิดขึ้นจากการยิงได้ 20 เดซิเบล และเหตุผลที่มีการสร้างมันขึ้นมาใช้งาน ก็เป็นเพราะผู้คนในบริเวณนั้นได้รับเสียงรบกวนมากเกินไป ซึ่งนอกจากทางเยอรมนีแล้ว สหรัฐอเมริกาก็มีการใช้อุปกรณ์เสริมลักษณะนี้เช่นเดียวกัน และนอกเหนือไปจากนั้นก็มีชาวเน็ตบางส่วนที่แซวว่ามันมีรูปทรงแปลกๆคล้ายกับอะไรบางอย่างที่พวกเขาคุ้นเคย อันดับที่ 4 รถถังดับเพลิง รถถัง T-54 และ T-55 ของสหภาพโซเวียตนั้น มันคือรถถังที่ได้รับความนิยมอย่างมาก มีการผลิตออกมาตั้งแต่ปี 1946 มาจนถึงปัจจุบัน ด้วยจำนวนรวมกันประมาณ 86,000 ถึง 100,000 คัน โดยได้มีการนำรุ่น T-55 บางส่วนมาดัดแปลง ให้กลายเป็นรถดับเพลิงที่มีชื่อว่า Hurricane T-55 ที่ปืนใหญ่ของมันนั้นถูกแทนที่ด้วยหัวฉีดน้ำหลายหัว และมีการติดตั้งคู่กับเครื่องยนต์เจ็ต MiG-21 ทำให้สามารถยิงน้ำออกมาเป็นละอองคล้ายกับการฉีดสเปรย์ โดยสามารถยิงได้ไกลมากถึง 100 เมตร ซึ่งถือว่ามากกว่ารถดับเพลิงทั่วไปทำให้เหมาะสมแก่การใช้ในเหตุเพลิงไหม้ขนาดใหญ่ และแม้ว่าปัจจุบันจะไม่มีการเอาออกมาใช้งานจริง แต่ก็ยังมีการจัดแสดงเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ในรัฐเฮสเซนของประเทศเยอรมนี อันดับที่ 3 รถถังสกรู นี่อาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่ารถถังได้ไม่เต็มปากนัก มันคือยานพาหนะที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยการใช้สกรูขนาดใหญ่ ทดแทนการใช้ล้อแบบธรรมดา ถูกพัฒนาขึ้นมาในช่วงทศวรรษที่ 1960 โดยบริษัทผู้ผลิตรถบรรทุกและรถลิมูซีนที่อยู่ในสหภาพโซเวียต และมันก็เคยถูกนำมาพิจารณาเพื่อใช้ในด้านการทหาร เพื่อใช้ในเส้นทางที่รถถังธรรมดาทำได้อย่างยากลำบาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพื้นที่ที่เต็มไปด้วยโคลนหรือไม่ก็หิมะ ซึ่งพวกเขาคิดว่าการขับเคลื่อนด้วยสกรูแบบนี้ มันจะมีประสิทธิภาพมากกว่าการใช้ล้อแบบธรรมดา แต่ถึงอย่างนั้นเมื่อมีการพิจารณาควบคู่ไปกับปัจจัยอื่น ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของความคุ้มค่าในการใช้ทรัพยากร หรือโอกาสใช้งานที่มีค่อนข้างน้อย จึงทำให้มันกลายเป็นตัวเลือกที่ไม่ดีเท่าที่ควร และสุดท้ายโครงการพัฒนาเพื่อใช้ในการทหารก็ถูกยกเลิกไป หลงเหลือไว้แค่ต้นแบบเพียงไม่กี่คันเท่านั้น อันดับที่ 2 รถถังทรงกลม นี่คือรถถังทรงกลมที่ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยนาซีเยอรมนี มันสามารถขับเคลื่อนได้ด้วยคนเพียงคนเดียว และถึงแม้ว่าเราไม่เคยเห็นมันในสนามรบ แต่ก็มีความพยายามนำมันมาใช้งานจริง โดยที่ในปี 1945 ในระหว่างที่นาซีเยอรมนีทำการส่งรถถังทรงกลมที่ว่านี้ไปให้ญี่ปุ่น ระหว่างนั้นก็ถูกสหภาพโซเวียตยึดไปก่อน และจากการตรวจสอบก็ยังไม่ทราบถึงจุดประสงค์ที่แน่ชัดของการสร้างรถถังแบบนี้ขึ้นมา จนทำให้เกิดเป็นสมมติฐานต่างๆขึ้นมามากมาย ยกตัวอย่างเช่น มันอาจจะมีหน้าที่สำหรับการกู้ภัย หรืออาจจะมีหน้าที่ในการลำเลียงกระสุน หรือมันอาจจะเป็นรถถังสอดแนม และอาจจะเป็นรถถังพีชีพที่เอาไว้ใช้ในปฏิบัติการกามิกาเซ่ของญี่ปุ่น ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกัน โดยที่ในปัจจุบันก็ได้มีการจัดแสดงรถถังที่ว่านี้เอาไว้ในพิพิธภัณฑ์นอกกรุงมอสโกของประเทศรัสเซีย อันดับที่ 1 รถถังพลังเจ็ต ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรหยุดยั้งความสร้างสรรค์ของสหภาพโซเวียตได้ แต่รถถังเจ็ตโบเวอร์คันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย มันคือการนำรถถังT-34มาดัดแปลง จากเดิมที่เคยเป็นรถถังพลังปืนใหญ่ ก็ถูกแทนที่ด้วยเครื่องยนต์เจ็ต MiG-5 จนดูเหมือนว่าเป็นยุทโธปกรณ์จากโลกอนาคต ซึ่งจุดประสงค์ที่สร้างมันขึ้นมา ก็มีเอาไว้ใช้เพื่อเคลียร์เส้นทาง ด้วยการสาดไอพ่นความร้อนออกไปทำลายทุ่นระเบิด ซึ่งการเติมเชื้อเพลิงเต็มหนึ่งครั้งก็สามารถเคลียร์เส้นทางได้ไกลถึง 6 กิโลเมตร แต่ถึงอย่างไรก็ตาม มันก็ยังเป็นการพัฒนาที่ไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นัก เนื่องจากในการทดสอบนั้นพบว่ามันมีเสียงดังมากเกินไป ซึ่งในสถานการณ์จริงอาจทำให้ข้าศึกรู้ตำแหน่งของมันได้ อีกทั้งการสาดความร้อนที่ว่านี้ มันก็ไม่สามารถกำจัดทุ่นระเบิดได้ทุกอัน ทำให้การเคลียร์เส้นทางด้วยวิธีการอื่น อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า